ไปเที่ยวภาคเหนือก็ปลอดภัยอยู่นะ มีที่สวยๆให้เที่ยวเหมือนเดิมประมาณนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายการท่องเที่ยวก็ถูกลงแล้วก็ยังได้ใช้คนละครึ่งอีกนะคะ คาดว่าจะสร้างรายได้หมุนเวียนประมาณ 44.3 ล้านบาทค่ะ วิธีลงทะเบียนง่ายนะคะ ก็ให้สแกนป้ายรับสิทธิ์ส่วนลดกดที่พัก หรือว่าโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ แล้วก็ยืนยันทะเบียน ยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ถ้าเราคลิกสำเร็จเมื่อไหร่ก็รออีกสักไม่เกิน 3 นาทีนะคะ จะมี SMS แจ้งยอดส่วนลดและระยะเวลาการใช้สิทธิ์ให้ค่ะ สแกนแล้วก็กรอกข้อมูลตัวเองนะคะ พอได้รับ SMS กรอกข้อมูลตัวเองเสร็จก็ส่งค่ะ แล้วก็ยืนยันการเข้าร่วมโครงการค่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์เพื่อจองล่วงหน้าได้นะคะ จะต้องใช้สิทธิ์ณวันนั้นเท่านั้นนะคะกิ่งแก้วบอกว่าอสมลงทะเบียนเที่ยวด้วยได้ไหมได้ค่ะ ทุกคนเลยค่ะอสมก็ลงทะเบียนเที่ยวคนละครึ่งได้นะคะอสมก็เป็นประชาชนเหมือนกันค่ะหลังจากที่ได้รับ SMS สำหรับใช้สิทธิ์ส่วนลดแล้วนักท่องเที่ยวสามารถใช้สิทธิ์เพื่อใช้จ่ายในสถานประกอบการไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักบางทีอาจจะไม่ใช่โรงแรมเนาะแต่เป็นที่พักเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นบ้านเช่าแบบนี้ได้นะคะ บ้านเช่าที่เขาทำรายวันนะคะ หรือว่ารีสอร์ทอะไรที่เขาเข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ แล้วก็ร้านอาหารร้านสปา โดยการสแกนผ่าน QR code สถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนะคะจากนั้นก็กรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ลงทะเบียนก็จะได้ยอดค่าใช้จ่ายได้ SMS แจ้งมาแล้วก็จะได้ยอดค่าใช้จ่ายที่ได้รับการลดนะคะคุณคามี่สวัสดีจ้าป้าปอสวัสดีจ้าสำหรับการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ คนละครึ่งก็ไปถึงที่แล้วนะคะ สแกนป้าย QR code กับสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการโดยสังเกตป้ายจะมีโลโก้แอ่วเหนือคนละครึ่งนะคะ ถ้ามีคำนี้แสดงว่าเขาเข้าร่วมโครงการนะคะขออนุญาตนิดนึงค่ะพอไปถึงสแกน QR code ของป้ายแอ่วเหนือคนละครึ่งแล้วนะคะ ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่อันเดียวกันกับที่เราเคยลงทะเบียนไว้ตอนแรกนะคะอันที่เราได้ SMS นะคะ ให้ใช้เบอร์โทรศัพท์เดียวกันนะคะ แล้วก็ใส่ยอดเงินตามที่จ่ายจริง แล้วก็กดปุ่มตกลง จากนั้นก็จะยืนยันการใช้สิทธิ์กดปุ่มใช้สิทธิ์ส่วนลดคนละครึ่ง แล้วก็ใช้สิทธิ์การลดสำเร็จร้านค้าก็จะถ่ายรูปหน้าจอของเราคู่กับใบเสร็จรับเงินที่เขาออกให้นะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเอาสิ่งนี้ไปเบิกกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตามโครงการนะคะ แล้วก็จะมี SMS มาแจ้งว่าอ๋อท่านใช้เงินไปเท่านี้ แล้วเหลือเงินกี่บาทนะคะ สำหรับสิทธิ์การท่องเที่ยวนี่ค่ะ เขาบอกว่า ทั้งนี้สามารถใช้สิทธิ์ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ฟังดูเหมือนดีเนาะ ดีมากเลย ไม่จำกัดจำนวนครั้งที่ใช้นะคะ แต่ว่าในวงเงินแค่ 400 บาทค่ะ 400 บาทนะคะ ในวงเงินแค่ 400 บาท เอ๊ะ มันจะพอที่ไหนคะ ที่พักก็ 1,000 กว่าบาทเข้าไปแล้ว อ๋อ หมูน้อยราตรีสวัสดิ์ไปไหน <laughs> ไปเร็วจัง ไม่ลงทะเบียนแอ่วเหนือเหรอคะ เขาบอกว่าได้ในราคา 400 บาทนะคะ แล้วก็สามารถใช้ซ้ำได้ในสถานประกอบการที่ไม่ใช่ที่เดิมนะคะ นี่เขาบอกว่าต้องไม่ซ้ำกับสถานประกอบการเดิมที่เคยใช้สิทธิ์ ใช้ส่วนลดไปแล้วนะคะ และจำกัดระยะเวลา สมมุติว่าเราพักที่เดียว 3 วัน เราจะสแกนทุกวันไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราสแกนที่นี่ จ่ายละโรงแรมนี้ ต่อไปไปจังหวัดถัดไป จ่ายครั้งที่ 2 ก็ใช้ได้อีกนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าพักที่นี่ 3 วันจะใช้ 3 วันไม่ได้นะคะ มาดมิดบอกว่าส่วนมาก อสม. เกือบจะทุกคนครับคุณป้าปอเป็นลูกค้า ธ.ก.ส. <laughs> ใช่แล้ว ธ.ก.ส. ผูกมัดเราจริงๆ ค่ะ แล้วก็ได้ 400 บาทนี้นะคะ จะต้องใช้ต่างสถานที่เนาะ ป้าปอว่าใช้ที่เดียวก็หมดแล้วมั้ง แล้วก็จะจำกัดเวลาใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ ถ้าลงทะเบียนแล้วต้องใช้สิทธิ์ภายใน 3 วัน เกิน 3 วันไม่ได้นะคะ สิทธิ์นี้หมดไป แม้ว่าท่านจะเพิ่งใช้ไป 100 เดียว อีก 300 ก็หายไปเลยนะคะ มันมีสิทธิ์เต็ม 400 ค่ะ ใช้ได้ภายใน 72 ชั่วโมง นับจากเวลาที่ได้รับ SMS ยืนยันการเข้าร่วมแคมเปญนะคะ ดูว่าใครจะสามารถใช้ได้บ้าง ถ้าใครไปใช้มาแล้วก็บอกกันบ้าง